เดี๋ยวขอรอผู้ปกครองท่านอื่นอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูขอเวลาอีก 5 นาทีนะคะ เพื่อรอผู้ปกครองท่านอื่นที่กำลังเริ่มทยอยมานะคะ เกี่ยวกับการประชุมผู้ปกครองในครั้งที่ 2 ของเรานะคะ ซึ่งเรื่องหลักๆของเราก็จะมีด้วยกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นด้วยกัน 3 เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของสัปดาห์หน้าจะมีการงดเรียนออนไลน์ แต่ว่าเด็กๆจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สัปดาห์ต่อไปนะคะ ก็จะมีการสอบเก็บคะแนนด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการรับใบงานต่างๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนถัดไปนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่รอสักครู่นะคะ ตอนนี้ผู้ปกครองเข้ามาทั้งหมด 9 ท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรออีกประมาณ 2 นาทีนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาผู้ปกครองท่านอื่นนะคะ เผื่อมีธุระหรือว่าจะต้องไปที่ไหนนะคะ ขอเวลาอีกประมาณ 2 นาทีนะคะ ท่านผู้ปกครอง เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเข้ามาห้องเรายังเข้ามาไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องที่จะชี้แจงในวันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับตัวบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง เดี๋ยวประมาณอีก1นาทีนะคะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าท่านผู้ปกครองมาแล้วนะคะ สามารถเปิดไมค์แล้วก็เปิดกล้องได้เลยนะคะ เราจะได้คุยแล้วก็แลกเปลี่ยนนะคะปัญหาหรือว่าต่างๆนะคะ ที่บุตรหลานของท่านเกิดขึ้นณตอนนี้อยู่นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องสวัสดีนะคะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ หนูก็เป็นครูประจำชั้นนะคะ ของเด็กๆห้องม.1/3 นะคะ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักแล้ว เพราะว่าจากเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ที่เรามีการประชุมผู้ปกครองไปนะคะ ก็เรียกสั้นๆว่าครูมิวก็ได้นะคะ เรื่องที่จะชี้แจงนะคะ คุณพ่อคุณแม่สวัสดีนะคะท่านเลย ก็คือหนูมีเรื่องชี้แจงทั้งหมดนะคะ 3 เรื่องนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ค่ะ ค่ะ ก็จะมีด้วยกัน 3 เรื่องนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เรื่องแรกนะคะ ก็คือในสัปดาห์หน้าค่ะ วันที่ 26 ถึงวันที่ 30 นะคะ ทางโรงเรียนของเราจะงดเรียนออนไลน์ ทีนี้งดเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเด็กๆจะไม่มีการเข้าเรียนเลยนะคะ เด็กๆถึงจะเรียนงดเรียนออนไลน์ แต่เด็กๆจะต้องมีการโฮมรูมเช้า แล้วก็โฮมรูมบ่ายตามปกติ แล้วก็คาบเรียนไหนอะค่ะ ที่มีเรียนวิชาอะไร ก็ให้เด็กๆเข้าไปเช็คงานกับคุณครูประจำวิชาก่อน ว่าเด็กๆมีงานค้างอะไรไหม ถ้าเด็กๆไม่มีงานค้างก็สามารถออกจากซูมได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไปเตรียมตัวอ่านหนังสือในสัปดาห์ต่อไปที่จะใช้ในการสอบ แต่ถ้าสมมุติว่าบุตรหลานของท่านยังมีงานค้างของแต่ละวิชาอยู่นะคะ ก็คือสัปดาห์ที่วันที่ 26 ถึงวันที่ 30 อะค่ะ ทางโรงเรียนก็คือจะให้เด็กๆเนี่ย เขาเป็นสัปดาห์ของการตามงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานค้างหรือการสอบต่างๆอะค่ะ ใครยังไม่ได้สอบตรงไหน คุณครูประจำวิชาเขาจะแจ้งเลยเป็นรายบุคคลว่ายังไม่ได้สอบนะ เข้าไปสอบ หรือว่าถ้าระบบมันปิดแล้วในสัปดาห์นั้นคุณครูแต่ละวิชาเขาจะเปิดระบบให้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเด็กๆคนไหนเนี่ยเขาไม่ได้มีงานค้างของแต่ละวิชานะคะ ก็อาจจะไม่ต้องเข้านะคะ ก็คือให้อ่านหนังสือเตรียมตัวที่จะสอบ แต่ถ้าสมมุติว่ายังค้างงานต้องเคลียร์ให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นเรื่องแรกอะค่ะที่แจ้งก็คือวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 นะคะ เราจะงดเรียนออนไลน์ แล้วก็ให้คุณครูเนี่ยเขาตามงานนักเรียนนะคะ แต่ละวิชาเลย แต่ว่าเราก็ยังจะมีการโฮมรูมเช้าแล้วก็บ่ายเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆเนี่ยเขาจะรู้ตัวเขาอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าในกลุ่ม LINE ของแต่ละวิชา คุณครูเขาน่าจะแจ้งแล้วว่าเด็กคนไหนค้างงานอะไร อย่างวิชาของหนูเนี่ยจะแจ้งอย่างวิทยาศาสตร์นะคะ หนูก็จะแจ้งในกลุ่ม LINE แล้ว เด็กที่ค้างงานคือเลขที่ชื่อนี้อะค่ะ แล้วก็วิชาอื่นๆก็คุณครูเขาก็น่าจะเริ่มทยอยแจ้งกันแล้วนะคะ เป็นที่หนึ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรียนออนไลน์ไหมคะ วันที่ 30 สงสัยถามได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ว่าคิดว่ามีปัญหา ที่ 16 ถึงวันที่ 30 ซึ่งอันนี้หนูได้ชี้แจงแล้วถ้าส่งค้างงานเนี่ยต้องเข้าไปให้เรียบร้อย ก็งานก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นเด็กแล้วก็อย่างวิชาไหนที่ยังไม่ได้สอบอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูเขาก็จะมาร์กมาเลยว่าเลขที่นี้ยังไม่ได้สอบให้เข้าไปสอบ คือพูดง่ายๆ ก็พูดตามความเข้าใจของเรา ก็คือคนโต ก็คือเหมือนสัปดาห์ที่ไม่ได้เรียนออนไลน์เนี่ย 26 ถึงวันที่ 30 อะ คือเด็กต้องตามงาน ตามงานที่ค้าง ตามงานในระบบที่สอบอะค่ะ อันนี้นะคะ แล้วน้องก็ต้องเข้าโฮมรูมเช้าบ่ายตามปกติแค่นั้นน่ะค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ค้างงานอะไรก็ให้น้องไปอ่านหนังสือได้เลยนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการสอบในสัปดาห์ต่อไปนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องที่2 อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยคุณพ่อคุณแม่ น้องจะต้องมีวินัย แล้วก็จำให้ได้ จำวันที่ให้ได้เลยนะคะ เราจะมีการสอบเลยนะคะคุณแม่ อันนี้คือสอบแล้วเก็บคะแนนนะคะ สอบเก็บคะแนนวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 วันที่2ถึงวันที่6นะคะ ซึ่งตารางสอบเนี่ยหนูได้แจ้งในกลุ่ม LINE ไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวหนูจะส่งให้อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยจะมีการทดสอบเก็บคะแนน อันนี้เป็นครั้งที่1นะคะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นการสอบเก็บคะแนนแค่ครั้งที่1เท่านั้นนะคะ เราจะมีการสอบทุกเดือน เดือนละ1ครั้ง เพื่อวัดผลนักเรียนนะคะ แล้วก็เป็นคะแนนเก็บด้วยนะคะ ทีนี้การสอบเนี่ยเราจะไม่ได้สอบเหมือนในระบบที่เหมือนน้องเรียนออนไลน์ละ แต่จะมีการสอบผ่านโปรแกรม Zoom เหมือนในห้องเรียนจริงๆเลยค่ะ มีคุณครูคุมสอบ มีคุณครูคุมสอบนะคะ แล้วก็ record หลักฐานทุกอย่างไว้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเด็กจะต้องเข้าสอบให้ตรงเวลา ให้ตรงเวลาเลยนะคะ โดยที่จะมีคุณครูคุมสอบเนี่ย เขาจะเปิดซูมเหมือนแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะส่งโปรแกรมลิงก์ข้อสอบไปให้เด็กๆทำ เด็กๆก็จะต้องเปิดซูมให้เห็นหน้าแบบนี้ค่ะคุณพ่อ แล้วก็นั่งทำข้อสอบไปด้วย เขาก็จะมีเวลาของเขาเหมือนสอบจริงเลย เหมือนที่เราใช้ในการสอบเข้าโรงเรียนทั่วๆไปเลยค่ะ เหมือนตอนที่น้องสอบเข้าม.1 อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสำหรับเด็กใหม่นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ในการสอบครั้งที่1เนี่ย เด็กทุกคนจะต้องเข้าสอบนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาจริงๆ เช่นวันนั้นอาจจะไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้แจ้งมาที่ครูประจำชั้นได้เลย ครูประจำชั้นจะเปิดสอบให้ ในการเปิดสอบไม่ได้หมายความว่า ฉันสะดวกวันนี้ ก็สอบวันนี้ ไม่ใช่นะคะ การเปิดสอบจะต้องมีจำนวนยอดของเขา คือจะหาวันที่สมมุติว่าไม่ได้สอบสัก3คนอย่างเงี้ยค่ะ 3คนเนี้ยจะต้องสอบวันเดียวกัน จะไม่มีว่าวันนี้ ลูกเราสะดวกวันนี้ ลูกฉันสะดวกสอบวันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จะใหญ่นิดนึงเลย เพราะฉะนั้นวันที่2ถึงวันที่6อะค่ะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เน้นย้ำน้องอีกทีว่าวันนี้มีสอบนะคะ อันนี้ค่ะ ผ่านโปรแกรม Zoom จะมีการเก็บคะแนนนะคะ คุณพ่อ อันนี้คือสอบที่มันสอบจริงๆเลยอะค่ะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ย เราไม่รู้เลยว่ามันสิ้นสุดตอนไหน แล้วเด็กก็จะต้องผ่านมาตรฐานการสอบไป คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องว่า นี่อย่างนี้น้องลอกกันได้หรือเปล่านะคะ เป็นปัญหาที่แบบว่า เราจะคิดว่า อ้าว แล้วสอบการหน้าจอหน้าก็ แต่ว่าอย่างเงี้ยเด็กมือถืออีกเครื่องนึงก็สามารถ แชทหาคำตอบกันได้ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ข้อสอบจะเป็นการแรนดอม บอกน้องเลยนะคะ แต่หนูย้ำแล้วลอกกันไม่ได้ค่ะ ข้อสอบเป็นการ random คือข้อสอบเนี่ย 50 ข้อเหมือนกัน แต่จะเรียงข้อไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่คืออยู่ใน 50 ข้อเหมือนกันนั่นแหละ แต่ random คือเรียงข้อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแบบลูกเราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลอกเพื่อน เดี๋ยวลอกเพื่อนเพื่อนส่งคำตอบมาให้ ให้รู้เลยค่ะว่าข้อสอบมันคนละชุดกัน เพราะฉะนั้นถ้าลอกกันนี่ตกแน่นอนเลยค่ะ โปรแกรมของเราที่ทางโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างระบบ IT เขาค่อนข้างที่จะดี เพราะฉะนั้นเขาจะ random ข้อสอบออกมาต่างกันเยอะมากเลยนะคะ แต่มันก็ยังอยู่ใน 50 ข้อแหละ แล้วด้วยความที่ถ้าเราบอกว่า อ้าว อย่างนี้เด็กมันก็เปิดดูค้นหาคำตอบได้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันมีจำกัดเวลาของมันค่ะคุณพ่อคุณแม่ ถ้าทำไม่ทันก็คือก็คะแนนก็ถูกตัดไปเลย เพราะฉะนั้นเราบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวลูกเรามาเปิดหาจากอินเทอร์เน็ตทีละข้อ ทีละข้อ ทีละข้อ ไม่ทันค่ะนะคะ เพราะว่าทุกอย่างโปรแกรมมันถูกคำนวณของมันมาแล้ว เป็นใช้โปรแกรมที่เป็นสากลเลยอะค่ะ ที่ใช้ในการสอบเข้าตามโรงเรียนต่างๆนะคะ เขาจะคำนวณออกมาเลยว่า แต่ละข้อใช้กี่นาทีอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะคะ แล้วก็การสอบคือตารางเรามีให้แล้วนะคะ ให้น้องอ่านข้อสอบนะคะ หรือว่าเตรียมตัวอ่านตามรายวิชานั้นเลย ส่วนแนวข้อสอบที่คุณพ่อคุณแม่ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้องนะคะจะสอบวิชานี้ในเรื่องของอะไร คุณครูประจำแต่ละวิชาเขาจะแจ้ง และส่วนมากการสอบก็คือจะเรียนแล้วก็เก็บคะแนนในเรื่องที่เรียนผ่านโปรแกรม Zoom หรือว่าเรียนตามระบบออนไลน์ของโรงเรียนนะคะ เรื่องเนื้อหามันก็จะเป็นแนวนั้นเลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดไม่ผ่านสอบแล้วไม่ผ่านนะคะ อาจจะมีการให้สอบแก้ตัวหรือว่าสอบแก้ของแต่ละรายวิชาก็ขึ้นอยู่กับคุณครูประจำวิชาเขานะคะว่าเขาต้องการให้มีการสอบแก้ตัวใหม่ไหมหรือสอบแก้ตัวใหม่นะคะ อาจจะให้เด็กทำเป็นรายงานหรืออะไรมานะคะ เพื่อที่ให้ผ่านตามเกณฑ์นะตรงนี้ อันนี้คือสอบเก็บคะแนนครั้งที่นะคะคุณพ่อคุณแม่หนักใจอะไรไหมเรื่องของการคุณพ่อคุณแม่หนักใจแน่เลย เช่นกลัวน้องตื่นไม่ทันอะไรอย่างงี้ กลัวแบบน้องเข้า <chuckles> ใช่ อย่างหนูอะ ตอนเนี้ยพยายามมากเลยคุณพ่อคุณแม่ คือพยายามแบบว่าต้องจี้น้องอะว่า คือถ้าไม่เข้าเรียนเนี่ย ถือว่ายังแบบ ยังไม่ใช่ปัญหาหลักอะ เข้าสอบเนี่ยมันคือปัญหาหลักเลย คือมันจะไม่มีคะแนนนะคะ ไอ้ตรงนี้ ขอเลยไม่เข้าเรียนวันไหนไม่ว่า แต่วันที่ วันที่ 6 อะเข้าสอบนะ เพราะว่าสอบคือไม่มีคะแนน แล้วการที่จะเปิดสอบอีกครั้งเนี่ยมันยาก รบกวน ในกรณีที่มันมีปัญหาจริง ไอ้ตรงเนี้ยคือแจ้งได้ อย่างเนี้ยสถานการณ์นี้นะคะ คือ 2 นะคะ น้องติดโควิดจาก ของ ติดโควิดจากผู้ปกครอง ก็เลยทำให้น้องเนี่ยไม่สามารถเข้าเรียนได้ตามปกติ แล้วก็นอกจากไม่เข้าเรียนได้ตามปกติแล้ว ไม่สามารถสอบได้ เงี้ยค่ะ แต่มีต้องมี หลักฐานการ นะคะ แต่เราก็ไม่อยากให้ลูกเราเป็นแบบนั้นเนาะ เขาก็ติดมาจากผู้ปกครอง ค่ะ ก็ เขาเรียกว่า อาจจะภาวะกลุ่มเสี่ยง อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาติด ค่ะ ก็ที่โรงเรียนก็มีเด็กเรียนหลายคนแล้วนะคะที่โควิด ผู้ปกครอง ถ้ายังไงคุณพ่อคุณแม่ก็ safety ตัวเองด้วยนะคะ ดูแลตัวเอง รอบ้านนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เรื่องที่ 3 ที่หนูจะแจ้งในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีนะคะ ที่ 3 ที่หนูจะแจ้งในวันนี้ก็คือเรื่องการข่าวสารค่ะ การติดตามข่าวสารเนี่ยก็จะให้ตามผ่านเว็บไซต์นะคะ LINE นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ของโรงเรียน แล้วก็ส่วนการรับงานสถานการณ์โควิดอะ เราต้อง เขาเรียกว่าต้องเลื่อนออกค่ะคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวถ้ากำหนดรับแล้วก็งานหนูจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แจ้งคุณพ่อคุณแม่ให้ทราบค่ะ ก็จะมีด้วยกัน 3 เรื่องนะคะ เรื่องแรกคือสัปดาห์หน้า งดเรียนออนไลน์นะคะ ให้คุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยตามงานที่ค้าง แต่ก็ยังต้องเข้าโฮมรูมตามปกตินะคะ 2 ถึง 6 นะ ก็จะมีการสอบแทนผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ อันนี้ต้องเข้าคน แล้วก็การรับใบงานจะแจ้งเวลาไปอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ 700 เยอะมาก ค่ะ ได้เลย รบกวนคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นนะคะ ปิดไมค์ทีนะคะ ถ้ายังไม่ได้ ไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่น หนึ่ง พอจะได้ยินยังคะคุณพ่อคุณแม่ อาจจะมีลมแทรก ถ้าเปิดไมค์ก็อาจจะมี คุณพ่อคุณแม่ท่านใดมีปัญหาสงสัยเกี่ยว ออนไลน์ แล้วก็เรื่องของการสอบเก็บคะแนนไหมคะ เดี๋ยวหนูจะ สรุปอีกทีไปใน LINE มีใคร อะไรเป็นการ คะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อันหนึ่งอะค่ะ ที่หนูบอกว่าให้กรอกประวัติข้อมูลของน้องอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้คือกรอกประวัติข้อมูลของน้อง ต้องบอกว่า มันก็จำจริงๆอะค่ะ หนูต้องขอโทษคุณ แล้วก็รบกวนมากเลยอะค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือเราจะ ถ้าเป็นเปิดเทอมอะ เราจะให้ผู้ปกครองประวัติพวกเนี้ยมาส่ง แต่ว่าสถานการณ์อย่างเงี้ย โรงเรียนปิดค่ะ หนูไม่สามารถไปโรงเรียนได้เลย เพราะโรงเรียนเขาห้ามบุคลากรเข้า แล้วทีเนี้ยโรงเรียนเราอะไม่เข้าไป แต่ว่าเอกสารส่งเขตต้องส่งตาม เราต้องส่งเขตตามปกติเลยค่ะ ก็จะชี้เลขชื่อที่เราจะ ครูทุกคนต้องเขียน ค่ะคุณพ่อคุณแม่ ในนั้นก็จะมี เลข 13 หลักน้องนะคะ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบัน อายุน้อง อายุนี่ไม่ใช่ใช้เป็น 4 ปี 15 ปีนะคะ มานั่งเดือนอีกว่า 14 ปี กี่เดือนคะ ตรงกับวันที่เราส่งเลขชื่อ แล้วก็ มีประวัติของผู้ปกครอง ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ ทางเขตเขาจะตรวจเพื่อยืนยันว่าเด็กคนเนี้ยตัวตนเรียนตามที่โรงเรียนของเราจริงนะคะ ซึ่งกำหนดส่งของเขาเนี่ยคือ 28 นี้ค่ะ 28 นี้เขียนส่งเพื่อส่งเขตแล้ว แล้วถ้าเกิดสมุดบันทึกชื่ออันนี้เราคุยกันคุณพ่อคุณแม่ เขียนผิดตัวเดียวใช้ริบได้เลยค่ะ หมึกเยิ้มก็ไม่ได้ค่ะ ต้องเปลี่ยนเล่มใหม่ เพราะฉะนั้นคุณจะเขียนไปสัก 10 คนแล้วก็แล้วแต่ แต่ถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียวคุณต้องเปลี่ยนเล่มใหม่ เพราะเป็นเอกสารทาง ถ้ายังไงรบกวนคุณแม่แบบว่า ช่วยกรอก ไม่บอกหนูก็ไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลน้องมาจากไหน แล้วพอไม่มีข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่สามารถส่งบัญชีเรียกชื่อไปยืนยันตัวตนได้ว่าน้องเรียนโรงเรียนเราจริง อย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ คือว่า มันจะถูกเป็น Google Form ก็จริง แต่ว่าคนที่เปิดได้คือ การ การของโรงเรียนเท่านั้น แล้วเสร็จแล้วก็จะปริ้นนะคะ เป็นข้อมูลมาให้หนูอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนกับตอนเปิดเทอมอะค่ะ ที่เราก็ต้องส่งเอกสารพวกนี้ไปให้เหมือนกัน ถ้าเกิดใคร อันนี้คือมีเอกสารที่ถ้าเปิดเทอมจริงๆ เราก็ต้องส่งสำเนาทะเบียนบ้านพ่อแม่ บัตรใบเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าเราเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ก็คือผู้ปกครองไม่ต้อง walk ที่ในโรงเรียน นะคะ ค่ะ ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นมีปัญหา หรือว่า มีข้อสงสัยหรือหนักใจคะ แต่เด็กๆห้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้น่ารักค่ะ น้องๆน่ารักคือเข้าเรียนมากกว่าเดิมมากนะคะ เปอร์เซ็นต์ของห้องนี้ในการเข้าเรียนแต่ละวัน กว่าขึ้นไปนะคะ ว่าก็ยังอยู่ใช้ได้อยู่ แต่บางคนที่ไม่ค่อยเลย มัน คืออันดับแรกคือเข้าเรียนเสมอ อันดับ2นะคะ บ้าง เรียนบ้าง และอันดับ3คือไม่เข้าเรียน แต่ไม่เข้าเรียนเลย เขาทำงานทั้งหมดเลย ห้องนี้นะคะ ติดตามงานทั้งหมดเลย เช่นเด็กชาย ก ไม่เคยเข้าเรียนเลย ผ่านโปรแกรม Zoom ไม่เคยเข้าเรียนเลย แต่เขาอาจจะไปเรียนในระบบออนไลน์ แล้วเขาก็จะดูจากงานในที่คุณครูแต่ละวิชาส่งให้ว่าต้องส่งงานอะไร และ เพราะฉะนั้นเขาจะมี แต่คนที่เข้าเรียนตามปกติสม่ำเสมออันนี้ดีมากนะคะ แล้วก็ ติดตามก็ดีมาก แต่ว่าบางครั้งคือสัปดาห์หน้าเราจะเป็นที่เคลียร์งานค้างทั้งหมด ทุกรายวิชาจะต้องเคลียร์ให้เสร็จสิ้นสัปดาห์หน้านะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางโรงเรียนแจ้งมาเพื่อให้ทราบ คุณแม่มีปัญหาสงสัยอะไรไหมคะ คุณแม่มีปัญหาอะไรสงสัยไหมคะ ค่ะ คุณพ่อน้องแก้ม มีอะไรหนักใจไหมคะ คุณแม่น้องรพีพัฒน์มีปัญหาหนักใจเกี่ยวกับเรื่องน้องไหมคะ แต่รพีพัฒน์เข้าเรียนแบบเปาแก้มรพีพัฒน์เนี่ยเรียน มีไหมคะไม่น่ามี อะ อืม หญิงมีปัญหาอะไรอยากสอบ คะ คุณพ่อคุณแม่แทนคุณวีรพลพัชร นะคะหรือแมวมีปัญหาอะไรไหมคะ สอบถามได้เลยนะเพราะว่าเด็กๆทุกคนมันก็เหมือนลูกหลานของเรา เรามีปัญหาอะไรเราต้องคุยกันแบบ นะคะว่าเฮ้ยมันมีปัญหาตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ช่วยกัน คะ ตอนนี้บอลดีมากเลยนะคะเข้าเรียนสม่ำเสมอ เข้าเรียนสม่ำเสมอดีมากนะคะ ใช่ แล้วก็พวกของณัฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคนะคะคุณพ่อของนุนุก็เข้าเรียนปกตินะคะสม่ำเสมอแล้วงานค้างน่าจะไม่ค่อยมีนะคะแต่ในรายวิชาอื่นให้หนูลองติดตามดูนะคะว่าน้องยังค้างตรงไหน ค่ะ แทนคุณน้องไม่มีปัญหานะคะยังเข้าเรียนสม่ำเสมอได้อยู่ค่ะแต่ตรงส่วนเรื่องงานนะคะก็บางรายวิชาอาจจะน้องอาจจะยังไม่ได้ส่งแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยน้องอาจจะคือต้องติดตามงานนะคะ แต่ก็ไม่น่าจะได้เยอะนะคะคุณพ่อของแทนคุณ เพราะว่าน้องเข้าเรียนสม่ำเสมออย่างของผิงผิงเนี่ยเขาเข้าเรียนตลอดโฮมรูมตลอดวีโก้อย่างเงี้ย พัชรธิดาอย่างเงี้ยแทนคุณคือเอาง่ายๆคือกลุ่มผู้ปกครองที่เข้าในวันนี้หนูต้องบอกก่อนเลยว่า ลูกท่านเข้าเรียนสม่ำเสมอทุกคนค่ะ นะคะ เข้าเรียนสม่ำเสมอทุกคนแล้วก็น่ารักทุกคน นะคะ อันนี้สำหรับผู้ปกครองที่เข้าในวันนี้ต้องบอกจริงๆว่าเออ อันนี้ท่านต้องไปชมเชยลูกท่านด้วยนะคะว่าเออเขาก็มีวินัยในตนเองดีเหมือนกันนะคะในเรื่องของการรับผิดชอบการเข้าเรียนการอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มเนี้ยกลุ่มผู้ปกครองที่ประชุมในวันเนี้ยคือกลุ่มที่ลูกเข้าเรียนสม่ำเสมอ แล้วก็ดีมาก นะคะ แต่ว่าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เข้าเรียนสม่ำเสมอแต่ว่าน้องก็มีการติดตามงานส่งงานเขาอาจจะมีปัญหาทางด้านส่วนตัวเขาหรือว่าอาจจะด้วยเวลาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าขออย่างเดียวเลยคือเรื่องของการส่งงานนะคะแล้วก็เข้าไปเรียนในระบบออนไลน์มีสอบด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะคุณพ่อคุณแม่มีอะไรสงสัยอีกไหมคะ หรือมีอะไรอยากเสนอแนะไหมคะ แต่ประเด็นหลักๆเลยอะคุณพ่อคุณแม่คือหนูรบกวนเลย คือเน้นย้ำเลยว่าวันที่2ถึงวันที่6อะมีสอบ แต่เดี๋ยวหนูจะสรุปอีกทีนึงส่งไปในกลุ่ม LINE นะคะว่าสอบวันนี้วิชาอะไร นะคะ แล้วก็วันไหนทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีอะไรสงสัยแล้ว หรือว่ามีเรื่องอยากจะคุยแลกเปลี่ยนกันแล้วนะคะ ในนามของครูประจำชั้น แล้วก็คุณโรงเรียนบุญจิตวิทยาก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะคะ มันก็แย่มากนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ ก็รักษาสุขภาพของตนเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งเจ็บป่วยไป เรายังมีลูกเล็กๆรออยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นเนี่ย ลูกเราก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ ค่ะ